สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นเรื่องระเบียบวิธีการทำซ้ำด้วยจุดตรึงนะครับ ระเบียบวิธีการทำซ้ำด้วยจุดตรึงเนี่ยหลักการก็คือเราจัดรูปสมการนะครับ f(x) เท่ากับศูนย์เนี่ยให้อยู่ในรูปของ x เท่ากับ gx ซึ่งในสมการที่เราจะหารากเนี่ยยังไงก็ต้องมี x อย่างน้อย สอง ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะจัดรูปแบบ x เท่ากับ gx ได้เนี่ยอย่างน้อย สอง รูปแบบ หลังจากจัดรูปสมการได้แล้ว เราก็มาสร้างความสัมพันธ์เวียนเกิดได้นะครับ ก็คือเป็น gxk เนี่ยเท่ากับ gxk ลบหนึ่งก็หมายความว่าเราจะต้องมีการเดาค่า x ขึ้นมาก่อนครั้งหนึ่งเพื่อที่จะหาค่า x ไปเรื่อยๆ ผ่านผ่านการแทนค่าหา gx ออกมานะครับ แต่ว่าเงื่อนไขสำหรับการการได้รากของสมการเนี่ยก็คือว่าณตำแหน่งที่มันมีรากของสมการเนี่ย นะครับอนุพันธ์ของของ gx เนี่ยค่าสัมบูรณ์ของอนุพันธ์ของ gx จะต้องน้อยกว่า หนึ่ง ก็ยกตัวอย่างอย่างเช่นกราฟทางด้านขวามือตรงนี้นะครับซึ่งผมไปเอามาจากโจทย์ในตัวอย่างในหนังสือยังยังไม่ต้องสนใจก็ได้นะครับว่าว่าฟังก์ชันมันเป็นอะไร แต่ว่าขอให้ดูเป็นแนวทางเอาไว้ ก็คือจากสมการ x เท่ากับ gx เนี่ยนะครับเราก็ใช้ระเบียบวิธีกราฟนะครับก็คือเราเขียนเราเขียนเส้นตรง y เท่ากับ x ขึ้นมาก่อนเส้นหนึ่งนะครับ y เท่ากับ x นะครับเห็นไหมครับ y เท่ากับ x ก็คือเส้นตรงที่เอียง สี่สิบห้า องศา แต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันมันไม่ สี่สิบห้า องศาเป๊ะ เพราะว่ามันไม่ได้สเกลหนึ่งต่อหนึ่งนะครับแกนแกน x แกน y เนี่ยมันไม่ใช่สเกลเท่ากันนะครับจะเห็นว่ามันจะไม่ค่อยเท่ากัน แล้วเราก็เขียนกราฟอีกเส้นหนึ่งก็คือ y เท่ากับ gx นะครับซึ่งตรงนี้เราก็จะเห็นนะครับว่ามันชันน้อยกว่า ชันน้อยกว่า y เท่ากับ x แต่ว่าความชันมันติดลบตรงนี้ความชันมันติดลบนะครับเพียงแต่ว่าความชันมันน้อยกว่านะครับทีนี้การทำงานของระเบียบวิธีการทำซ้ำด้วยจุดตรึงทำยังไงครับเราก็เริ่มเดาค่าแรกขึ้นมาเดาค่าแรกขึ้นมาก็คืออย่างในกรณีนี้เนี่ยก็คือประมาณ เอ่อ x เท่ากับหนึ่งอ่ะผมเดา x เท่ากับหนึ่งพอเดา x เท่ากับหนึ่งก็หมายความว่าเราเริ่มต้นสตาร์ทที่จุดนี้บนเส้นตรง y เท่ากับ x นะครับแล้วเราก็ยิงตรงลงมาในแนวดิ่งจะมาตัดเส้นโค้ง y เท่ากับ gx ตรงนี้นะครับแล้วหลังจากนั้นทำยังไงครับ x หนึ่งเท่ากับ gx ศูนย์นะครับ x หนึ่งเท่ากับ gx ศูนย์ก็จะเกิดอะไรขึ้นครับก็จะ ยิงตรงไปทางซ้ายนะครับก็คือลากเส้นในแนวนอนอ่ะแล้วให้มันตัดเส้นตรง y เท่ากับ x อีกครั้งหนึ่งลากเส้นในแนวนอนก็จะตัดที่จุด x เท่ากับ x หนึ่งตรงนี้แล้วเสร็จปุ๊บทำยังไงต่อครับเราก็จะต้องหา gx หนึ่งก็คือเป็นไงครับ ยิงตรงขึ้นไป ตัด y เท่ากับ gx จริงๆก็คือลากเส้นในแนวดิ่งนั่นแหละให้มันตัดนะครับมันอาจจะไปตัดข้างล่างก็ได้มันไม่จำเป็นต้องตัดข้างบนนะครับแล้วถัดไปเป็นไงครับก็ลากเส้นในแนวนอนให้ไปตัดเส้นตรง y เท่ากับ x เราก็จะเริ่มเห็นแล้วนะครับว่าเดี๋ยวมันจะต้องม้วนเข้าไป ลงไปตรงจุดตรงนี้ที่เป็นรากของสมการ ลองจินตนาการดูนะครับว่าถ้า y เท่ากับ gx เนี่ยนะครับความชันมันมากกว่าเส้นตรง y เท่ากับ x ซึ่งอาจจะเป็นค่าลบก็ได้นะครับอาจจะเป็นค่าลบก็ได้หมายความว่ามันเอียงเอียงเอียงทางเอียงไปทางซ้ายแบบนี้นะครับแต่ว่ามันตั้งตรงมากกว่านี้มันโด่งมากกว่านี้เนี่ยนะครับไอไอเส้นตรงสี่ไอเส้นสี่เส้นสีแดงๆเนี่ยนะครับไอเส้นสี่เส้นสีแดงๆทางขวามือเนี่ยนะครับมันก็จะบานออกมันจะไม่เข้าสู่รากของสมการ แล้วหลังจากนั้นเราจะตรวจสอบการลู่เข้ายังไงครับก็ใช้ค่าคลาดเคลื่อนสัมพัทธ์ก็ได้หรือใช้เศษตกค้างสัมพัทธ์ก็ได้นะครับซึ่งสูตรตรงนี้เนี่ยจะเปลี่ยนไปจากระเบียบวิธีแบบกำหนดขอบนิดนึงก็คือในในระเบียบวิธีแบบกำหนดขอบเนี่ยเราใช้ตัว p นะครับก็ p ก็คือเป็นจุดที่คำนวณขึ้นมาในแต่ละรอบแต่ตรงนี้เนี่ยเราใช้ x ตรงๆเลยได้นะครับเราใช้ x ตรงๆเลยได้นะครับก็สูตรก็จะสูตรก็จะหน้าตาคล้ายๆกันเพียงแต่เปลี่ยนเปลี่ยนจาก p เป็น x นะครับทีนี้มาดูตัวอย่างนะครับเราก็เอาไอ้ตัวอย่างเดิมอีกเนี่ยแหละนะครับมานะครับก็คือใช้สมการ x กำลังสามบวกสี่กำลังสองลบสิบเท่ากับศูนย์นะครับแล้วก็ทีนี้เรากำหนดค่าเดาเริ่มต้นมาให้ค่าเดียวก็คือ x เท่ากับหนึ่งนะครับซึ่งตรงนี้เราก็จะเห็นว่าอย่างน้อยเราจัดได้สอง สองรูปแบบนะครับเราจัดได้สองรูปแบบก็คือจัดได้อะไรครับ ย้ายข้างเอาเอา x กำลังสามเป็นหลักนะครับก็ย้ายข้างทุกอย่างไปทางด้านขวาของสมการแล้วก็หารากที่สามก็คือยกกำลังหนึ่งส่วนสามตรงนี้หรือจะใช้ตัว x กำลังสองเป็นหลักก็ได้นะครับใช้ x กำลังสองเป็นหลักก็คือย้ายทุกอย่างที่ไม่ใช่ x กำลังสองไปทางขวามือของสมการย้ายสี่มานะครับเป็นตัวหารนะครับแล้วก็ถอดรูทก็คือยกกำลังหนึ่งส่วนสองแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้ทำได้แค่สองแบบนะครับมันอาจจะมีแบบที่สามแบบที่สี่ได้อีกก็คือถ้าเราจะไม่หารากที่สามนะครับเนี่ยอย่างตรงนี้ถ้าเราไม่หารากที่สามเราจะเอา x มาหารด้วยตัวหนึ่งก่อนแล้วค่อยถอดรูทเช่นเดียวกัน ถ้าตรงนี้เราจะไม่ถอดรูทเราก็เอา x มาหารอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็จะได้แบบนี้แต่ทำไปทำมาสรุปแล้วพอไปแอบเช็คโดยใช้ โปรแกรมอื่นนะครับหาอนุพันธ์ของ g นะครับตอนนี้ไอ้ทางด้านขวามือเนี่ยเป็น g ทั้งหมดเลยมีสี่ตัวเนี่ยนะครับก็พอไปหาอนุพันธ์มาแล้วปรากฏว่าตัวฟังก์ชันที่ใช้ได้เนี่ยก็คือมีอยู่ตัวเดียวนะครับก็คือแบบนี้สีแดงๆที่ระบายนี่ติ๊กถูกไว้ด้วยนะครับใช้ได้แบบนี้แล้วรูปกราฟของสมการนี้เป็นยังไงครับเมื่อเมื่อจัดเป็น x เท่ากับ gx ในในในที่ระบายสีแดงตรงนี้แล้วนะครับกราฟก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ นะครับกราฟก็ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ทีนี้เราตัดเราตัดมาแสดงตั้งแต่ ศูนย์จุดแปด ขึ้นไปถึงสองนะครับทั้งทั้งสองแกนนะครับเพราะว่ารากมันอยู่แถวๆนี้นะครับก็คือถ้าเราถ้าเราเริ่มจากศูนย์เนี่ยภาพมันจะเล็กไปนิดนึงก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เริ่มต้นยังไงครับเริ่มต้นเราเดา เราเดาที่ x ศูนย์เท่ากับหนึ่งนะครับ x ศูนย์เท่ากับหนึ่งอยู่ไหนครับนี่อยู่นี้นะครับอยู่นี้ x ศูนย์เท่ากับหนึ่งก็คือเราเริ่มต้นที่จุดนี้นะครับแล้วก็ลากเส้นในแนวดิ่งเที่ยวนี้ลากเส้นในแนวดิ่งไปตัดไปตัดอีกเส้นหนึ่งเส้นของ gx เนี่ยนะครับ y เท่ากับ gx เนี่ยไปตัดที่ตรงนี้เสร็จปุ๊บทำยังไงต่อครับ เสร็จปุ๊บเราก็ยิงตรงไปทางขวา นะครับเราก็ยิงตรงไปทางขวานี่ฮะยิงตรงไปทางขวาเห็นไหมครับก็ยิงตรงไปทางขวาก็จะไปตัดที่จุด x เท่ากับ หนึ่งจุดห้า ยิงตรงไปทางขวาเพื่อที่จะไปตัดเส้นตรง y เท่ากับ x นะครับอ่าเมื่อกี้ตอนอธิบาย concept มันยิงไปทางซ้ายแต่เที่ยวนี้ยิงไปทางขวาก็คือลากเส้นในแนวนอนนั่นแหละแล้วทำยังไงต่อเราก็ ตรวจสอบค่าคลาดเคลื่อนสัมพัทธ์ตอนนี้ก็ยังเยอะกว่า ค่าคลาดเคลื่อนยินยอมนะครับเราก็เป็นยังไงครับก็ต้องคำนวณต่อไปนะครับในรอบที่สอง ในรอบที่สองตรงนี้ก็คือ k เท่ากับสองเลยนะครับเหตุผลที่เราตอนนี้เรา k เท่ากับหนึ่งเมื่อกี้เราทำ k เท่ากับหนึ่งได้เพราะว่ามันคำนวณค่าคลาดเคลื่อนสัมพัทธ์ออกมาได้นะครับถัดมาก็เป็น k เท่ากับสอง k เท่ากับสองก็คืออ่ะเราก็เริ่มจากไอตัว x หนึ่งเท่ากับ หนึ่งจุดห้า นะครับก็เราก็ยิงตรงลงมาข้างล่างแบบนี้นะครับยิงตรงมาข้างล่างแบบนี้ก็คงพอจะเดาได้แล้วต่อไปทำไงครับต่อไปก็คำนวณนะครับคำนวณตาม จี เอ็กซ์ ก็คือก็คือลากเส้นเท่ากับเดี๋ยวเราจะลากเส้นมาทางซ้ายนี่มาตัดตรงนี้นะครับมาตัดตรงนี้ก็เดี๋ยวก็ไปต่อมันก็วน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 เดี๋ยวมันก็จะมาลงที่ตรงนี้นะครับในขณะที่ตรงนี้เนี่ยค่าคลาดเคลื่อนสัมพัทธ์ก็ยังเยอะกว่านะครับเพราะเราคำนวณแค่แค่สองรอบเองยังไงก็ก็ยังเยอะกว่าค่าคลาดเคลื่อนยินยอมเพราะฉะนั้นเราก็คำนวณต่อไปเรื่อยๆจนกว่าค่าคลาดเคลื่อนสัมพัทธ์จะต่ำกว่าค่าคลาดเคลื่อนยินยอมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ concept ของระเบียบวิธีการทำซ้ำด้วยจุดตรึงนะครับสำหรับคลิปถัดไปก็จะเป็นเรื่องของการใช้ spreadsheet นะครับแล้วก็ถัดไปก็จะเป็นเรื่องของ Python สวัสดีครับ